เป็นแท่ง chunk เนี่ยเสียบไม้นะครับผมไหนลองใหม่ดิคลิกซ้ายไปครับปุ๊บโอ้โหดูดิหวดปุ๊บแบบแหว่งแบบนี้เลยคุณผู้ชมรถถึงก็ตกไปเลยนะครับ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับสำหรับ Data Pack นี้เนี่ยมันก็จะมีสุดยอด Pickaxe เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอหยิบของแป๊บนึงนี่จะเป็นกล่องตรงนี้นะครับเปิดไปเลยและนี่คือไอเทมที่เอาไว้ craft นั่นเองครับผมเก็บมาเลยฮะอย่างต่อไปครับผมขึ้นมายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวไม่น่าลงมาเลยว่ะขุดดินแป๊บนึงครับวางไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคขึ้นมาครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราต้องการกล่อง craft นั่นเองฮะวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมสำหรับอย่างแรกเนี่ยเอาเป็นTNT แล้วกันคุณผู้ชมวาง stick แบบนี้เลยนะครับแล้วก็วางเป็น TNT เรียงครับผมกดมาดิครับเจ้านี้มันก็จะเป็น TNT Pickaxe นั่นเองครับผมเอาล่ะอย่างต่อไปนะครับก็จะใช้เป็นกระจกเนี่ยวางแบบนี้ครับผมต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลทองนั่นเองครับแล้วก็เป็นหญ้า3อันเนี่ยครับผมจัดมาเลยฮะเจ้านี้มันก็จะเป็น4 pickaxe ใหม่นะครับผมไหนดูซิว่ามันจะทำอะไรได้นะครับผมเอาไงเดียขุดตรงกลางก่อนเลยแล้วกันครับขุดไปไหนดูซิเป็นไงครับเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วถ้าขุดตรงนี้ล่ะครับได้ปะขุดไปโอ้โหคุณผู้ชมระเบิดแบบนี้เลยนะฮะคือถ้าขุดแบบนี้เนี่ยไม่ได้เหรอต้องขุดลงพื้นเนี่ยผมเอาใหม่ดิขุดตรงนี้แล้วกันครับนี่ไงโอ้โหระเบิดแล้วผมซึ่งเวลาที่มันระเบิดเนี่ยเราก็ไม่เจ็บด้วยนะฮะแล้วถ้าขุดตรงนี้ล่ะครับไอ้เราก็เลยจะโดนระเบิดหรือเปล่าเฮ้ยโดนเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเหมือนมันจะไม่เจ็บว่ะนี่ระเบิดไปครับเอ้ยเริ่มตัวร้าวแล้วขุดอีกดิขุดอีกดิระเบิดไปครับผมมันจะทำให้ล็อกโกเลมเนี่ยตายได้หรือเปล่านะครับขุดไปเฮ้ยเฉอ อีกนิดนึงคุณผู้ชมอีกนิดนึงมันเลยช็อตนี้เอ้ยเดี๋ยวมันไล่ตบเราแล้วอ่ะโอ้โหตายแล้วผมเอาละขอลองใหม่นะครับนี่ระเบิดต่อผมเอาให้มันตายมันจะตายหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชมตายแล้วว่ะอย่างแรงเลยฮะโอเคขึ้นไปดีกว่านะครับผมเริ่มมานี่คือแบบหมู่บ้านเละแล้วนะฮะขุดขึ้นตรงนี้แล้วกันครับเอ้ยโอเคมันไม่ระเบิดเนาะก็คือสำหรับพลังนี้เนี่ยเวลาขุดไปมันก็จะระเบิดนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าขุดแบบนี้เนี่ยเหมือนจะไม่เป็นไรนะครับถ้าขุดลงเท่านั้นเหรอเนี่ยขุดลงปุ๊บแบบระเบิดเลยนะฮะซึ่งแล้วเราขุดไปเรื่อยๆเนี่ยมันลงแบบใต้ดินได้เลยปะ มันจะขุดได้หรือเปล่านะครับเอ้ย deepslate แล้วว่ะใกล้แล้วใกล้แล้วขุดไปอีกครับพี่เสือลงไปเอ้านี่ขุดไม่ได้แล้วเหรอเฮ้ยทำไมอ่ะเอาผู้ชมถ้าเป็น deepslate เนี่ยเหมือนมันจะไม่ระเบิดนะครับผมเอาล่ะมาอย่างต่อไปผมเอาเป็นอะไรเดียอันนี้แล้วกันเอ็กซเรย์นะครับนี่ก็จะเป็นบอกว่าสีขาวเลยนะฮะเดี๋ยวลองขุดดูดิถ้าเป็นตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับไม่ได้เหมือนกันนะแล้วถ้าขุดพื้นตรงนี้แล้วครับจัดไปฟึบเอาไม่ได้อีกแล้วเอาใหม่ดิเฮ้ยไม่ได้วะขุดตรงนี้แล้วกันครับได้หรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมรอบๆเนี่ยจากหินเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกระจกนั่นเองครับผมซึ่งทำให้เราสามารถมองเอ็กซเรย์ได้นั่นเองครับนี่ก็คือมองเห็นแร่เนาะแล้วถ้าเราขุดลงแบบนี้ล่ะมันก็จะลงไปเรื่อยๆทีละชั้นเลยนะฮะไปเดไปเดเอาล่ะไหนดูซิจะเจอเพชรหรือเปล่า chunk นี้เนี่ยเอ้ยนี่คุณผู้ชมเจอแล้วแร่เพชรของเราเนี่ยครับผมดูดิได้อย่างเยอะเลยอะโคตรแจ่มนะครับสำหรับ pickaxe นี้เนี่ยโอ้โหแค่ chunk เดียวเลยได้เยอะขนาดนี้เลยนะเป็น pickaxe ที่แบบจะทำให้เราเนี่ยรวยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเด็กแค่หนึ่ง chunk นะแล้วก็เจอตรงนี้ด้วยนะครับปึ๊บโอ้โหเยอะไปหมดอะเอาล่ะไหนดูอย่างต่อไปซิก็จะเป็นนี่ครับผม heal pickaxe นั่นเองนะครับซึ่งดูจากชื่อเนี่ยไม่น่าจะต้องเดาเลยนะไหนลองขุดดูดิเจ้านี้ขุดไปนะครับมันก็จะฮิวให้เรานั่นเองครับผมโดนตบไปครับปุ๊บโดนตบปุ๊บก็ฮิวไปเลยครับต้องขุดลงพื้นใช่ไหมโอเคประมาณนี้ครับผมซึ่งเอาจริงก็สู้ไม่ได้แหละแต่ก็คือฮิวได้เรื่อยๆนะครับผมเฮ้ยใจเย็นเพื่อนขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจครับต้องเอานี้มาสู้แล้วระเบิดไปดิครับผมนี่โดนเข้าไป ก็คือมันจะฮิวได้นั่นเองนะครับเงื่อนไขก็เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมต้องขุดแบบข้างใต้พื้นเท่านั้นฮะอยากโดนเหรอฮะระเบิดเข้าไปดิเอ้ยได้ตายอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูอย่างสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองครับนี่ถามว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คือ chunk pickaxe นั่นเองครับผมดูจากชื่อเนี่ยมันก็น่าจะโหดแน่นอนนะครับขุดไปเลยเจ้าวันนี้ขุดไปครับปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชมหายไปแบบ chunk นึงเลยเหรอแต่ว่าหายไปแค่แถวเดียวนะครับเอาใหม่ขุดใหม่นะนี่มันจะเป็นแบบทีละ chunk แบบนี้ครับผมลงไปฮะฟืบขุดไปเอ้าไม่ได้ผลเหรอตรงนี้เนี่ยแล้วถ้าเป็นตรงนี้นะครับขุดได้หรือเปล่าปุ๊บเนี่ยก็คือถ้าเราขุดชั้นนี้เนี่ยไอชั้นบล็อกข้างใต้เนี่ยมันก็จะโดนขุดเข้าไปนะครับผมซึ่งทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเป็นอันเนี้ยขุดได้ปะปุ๊บนี่ตรงนี้ก็จะหายไปเลยนะครับผมก็จัดว่าแจ่มเลยฮะในการขุดเนี่ยก็ถือว่าขุดได้เยอะดีนะครับแต่แบบมันขุดไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่อ่ะอย่างอันนี้เนี่ยผมขุดตรงนี้ใช่ไหมแต่บล็อกที่พังเนี่ยจะเป็นแถวนี้นั่นเองครับผมก็แล้วแต่จะเลือกใช้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองเล่นใน Bedrock บ้างดีกว่านะครับว่า pickaxe ใหม่ใน Bedrock เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นpickaxe กับ expansion เหรอเหมือนจะมี pickaxe ใหม่นั่นเองนะฮะไหนลองดูดิว่ามันจะเป็นยังไงครับผมลงทุนคอนเทนต์เนี่ยเพื่อคุณผู้ชมอยู่แล้วนะฮะจัดไปเอาล่ะนี่ไงอันนี้ก็จะเป็นโลกที่ถูกต้องแล้วนะครับมาถึงก็เจอสูตร craft เลยเหรอซึ่งมันมีปุ่มแบบนี้แสดงว่าอ๋อนี่ไงสามารถเลื่อนได้นะครับ TNT เนี่ยผมอันนี้เป็น XP เหรออย่างเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมอันนี้คือแบบใช้บล็อกเพชรเลยเหรอน่าจะโหดนะผมว่า spy glass เอามา craft ได้ด้วยเหรออยากลองแล้วว่ะเจ้านี้มีในกล่องไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบนะครับผมแล้วก็อันเนี้ยอ๋อนี่ไงก็คือให้เราลอง craft ได้นะครับไหนลองดูดิมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมอันเนี้ยน่าสนใจเลย spy glass เหรอฮะแล้วก็ pickaxe เพชรเนี่ยผมต้องลองแล้วเจ้านี้ใส่เข้าไปครับผม1 2 3นะครับนี่ไง laser pickaxe เหรอเฮ้ยยังแจ่มครับผมไหนลองดูดิเจ้าวันนี้ขุดไปนะครับปุ๊บเอ้ยคุณผู้ชมเวลาขุดไปเนี่ยคือไม่ต้องขุดเลยคุณผู้ชมแค่คลิกซ้ายเนี่ยเห็นปะมันก็จะแบบขุดให้เราเลยนะครับโอ้โหเกินไปหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยแค่คลิกซ้ายเหวี่ยงเท่านั้นเองนะครับมันก็จะขุดเป็นแถวให้เราเลยครับผมเป็นแบบว่า pickaxe เลเซอร์นั่นเองฮะโอ้โหแจ่มจัดเลยแบบนี้อ่ะขุดลงไปข้างล่างนะครับจัดไปฟืบขุดรัวๆครับผมเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะเป็นรถเหรอรถเจาะหรือเปล่านะครับไหนลองนั่งดูดิฟืบขับไปครับผมแล้วถ้าชนน่ะไม่เห็นมีอะไรเลยคุณผู้ชมหรือมันขับได้เฉยวะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสำรวจแป๊บนึงนะครับผมมันมี item ใหม่อะไรบ้างฮะเลื่อนลงมาครับผมนี่ไงหยิบมาทีละอันเลยละกันนะครับโอ้โหแต่ละอันแบบดูจะไม่ธรรมดาว่ะเอ้ยเดี๋ยวผมเผลอขุดไปเหรอเนี่ย what the fuck หายไป chunk หนึ่งเลยนะครับแป๊บนึงนะตอนนี้ผมหยิบของมาครบยังวะน่าจะครบแล้วนะครับแต่เมื่อกี้เผลอหวดอะไรวะเนี่ยขอดูก่อนเลยอ๋อนี่ไง chunk pickaxe นะครับดูจากรูปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นแท่ง chunk เนี่ยเสียบไม้นะครับผมไหนลองใหม่ดิคลิกซ้ายไปครับปุ๊บโอ้โหดูดิหวดปุ๊บแบบแหว่งแบบนี้เลยคุณผู้ชมรถถึงก็ตกไปเลยนะครับเกินไปหรือเปล่าแล้วถ้าหวดรัวๆเลยครับบ้านจะหายไปเลยหรือเปล่ามันไปถึงตรงหน้าบ้านแล้วว่ะขอลองเดินไปแป๊บนึงนะฮะฮัลโหลสวัสดีครับขอลองขุดหน่อยได้ไหมจัดไปครับผมปุ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมบ้านหายเลย แหว่งไปแบบแหว่งจริงอ่ะเกินไปหรือเปล่านะครับขุดใหม่ดิโอ้โหอันนี้คือแบบ pickaxe ทำลายล้างโลกเลยครับผมแล้วถ้าขุดตรงนี้เลยครับผมว่าตัวเองตกแน่เลยว่ะอย่าเพิ่งเสี่ยงเลยครับผมเริ่มมาจากอันแรกเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น bridge เหรอไหนขอลองขุดดูดิเจ้าวันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะคลิกซ้ายปุ๊บแบบเหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นไม้เหรอฮะคืออะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบการสร้างสะพานนะครับผมเอ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะถ้าเราคลิกตรงนู้นเลยล่ะปึ๊บอ๋อนี่ไงมันก็จะเป็นสะพานไม้ให้เราแบบนี้เลยนะฮะเราเหมือนแบบมี World Edit เลยอ่ะไปดิครับเราสามารถสร้างสะพานได้ครับผมเพียงแค่ขุดเท่านั้นเองขุดไปดิครับนี่เอ้ยได้นะติดเฮ้ยแต่แจ่มจริงคุณผู้ชมหรือจะเป็นสะพานลงก็ได้นะครับนี่เอาลงมาแบบนี้ครับผมนี่มันก็จะค่อยๆลงแบบนี้เลยนะฮะคลิกซ้ายตรงๆก็แบบเป็นทางตรงให้เลยครับผมสมมติจะกลับขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนี่ก็วิ่งไปเลยฮะ pickaxe โคตรแจ่มครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยลงยังไงดีวะเอาล่ะวิ่งกลับไปทางเดิมเนี่ยครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยขุดด้วยนี้เลยครับผม chunk pickaxe นั่นเองครับปึ๊บนี่โอ้โหลบหายไป chunk หนึ่งเลยนะครับลบไปดิเฮ้ยได้ตกโอ้โหจากวันนี้ไม่น่ารอดนะครับบ๊ายบาย ตายครับผมจัดว่าเป็นแบบ pickaxe ที่อันตรายมากเลยฮะเฮ้ยเอาอีกแล้วโหเผลอขุดอีกแล้วคุณผู้ชมจากตรงบ้านเนี่ยหายไปเลยนะครับนี่คือแบบถ้าเป็นครีเอทีฟเนี่ยก็น่าจะรีวิวได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองในครีเอทีฟเลยแล้วกันจะได้ไม่ตายฮะก็คือเมื่อกี้เนี่ยลองสองอันนี้ไปแล้วใช่ไหมอย่างต่อไปอันนี้จะเป็นdrill key นะครับเอ้ยเดี๋ยวหรือว่าใช้กับไอ้รถนี้วะขอลองก่อนใส่ไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับอ๋อเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ก็คือแบบสามารถใช้งานได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นรถขุดเจาะแบบนี้นั่นเองครับผมขุดอุโมงค์ได้เลยว่ะโหดเหมือนกันนะเนี่ยดูจากมุมมองด้านหน้านะครับนี่มันก็จะเป็นสว่านแบบนี้เลยครับผมขุดทะลุไปเลี้ยวซ้ายดูดิเลี้ยวซ้ายนี่คือแบบขุดได้เยอะเลยนะผมว่าโคตรดีครับผมเอ้ยทะลุแล้วนี่หว่าออกมาครับออกมาครับนี่เป็นไงทะลุมาแบบนี้เลยนะครับผมอย่างต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นdrill pickaxe นะครับหรือแบบ pickaxe สว่านเนาะต้องลองแล้วแหละจากนี้คลิกซ้ายไปครับปุ๊บโอ้โหนี่มันจะขุดเป็นแบบนี้เลยนะฮะขุดไปดิครับซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหได้บล็อกเยอะมากเลยนะทำให้เรา lag ครับผมขอเคลียร์ก่อน kill item นะฮะเอาล่ะนี่จะได้ลื่นขึ้นนะครับผมเฮ้ยแต่เจ๋งจริงนะเนี่ยคลิกซ้ายนี่คือขุดแบบนี้เลยอ่ะเป็นการขุดเจาะนั่นเองครับผมสมมติถ้าเป็นภูเขาตรงนี้เนี่ยเราอยากขุดใช่ไหมมาตรงนี้เลยฮะถ้าลวงเข้าไปครับผมได้บ้านนี่ไงคุณผู้ชมโอ้โหเป็นเหมือนแบบไอ้เครื่องเจาะเมื่อกี้เลยอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ย lag จัดเลยครับผม item มัน drop เยอะอะเอาใหม่มาเคลียร์ก่อนนะครับโอ้โหลื่นเลยว่ะนี่มันก็จะเป็นการเจาะแบบนี้เลยฮะเจาะอุโมงค์นะครับผมอย่างต่อไปเนี่ย lightning pickaxe เหรอเป็นแบบ pickaxe สายฟ้าแบบนี้เลยฮะไหนดูซิเป็นยังไงครับผมคลิกซ้ายไปโอ้โหนี่ไงมันก็จะเป็นฟ้าผ่าเลยนะครับฟ้าผ่าไปแกะก็โดน burn ครับผมนี่ตายเลยซึ่งถ้าเป็นแบบตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น creeper นะครับผมมันก็ได้แต่แปลงร่างใช่ปะนี่วางแบบนี้นะครับปึ๊บเอ้าเพชรฟูอยู่นี่ว่าวาง monster ไปแบบนี้นะครับคลิกซ้ายไปนี่ไงกลายเป็นชาร์จ creeper เลยนะฮะก็ถือว่าเป็น pickaxe ที่เฟี้ยวดีเหมือนกันนะเนี่ยอะอย่างต่อไปฮะอันนี้ก็จะเป็น drain เหรอเป็นรูปถังน้ำเนี่ยครับผมไหนดูซิคลิกซ้ายไปครับปึ๊บเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่าใช้กับตรงน้ำหรือเปล่าคลิกซ้ายไปครับปึ๊บอ๋อนี่ไงมันก็จะเป็นการเหมือนแบบตักน้ำเนี่ยครับผมอ๋อก็คือแบบถ้าเราจะลบน้ำเนี่ยคลิกซ้ายรัวๆเลยครับนี่น้ำมันก็จะค่อยๆหายไปนะครับผมดูดิแหว่งเลยอ่ะอ๋อหวดไปหวดไปเป็นท่าว่ายน้ำที่เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยว่ายไปแล้วก็หวดไปนะครับผมน้ำมันก็จะค่อยๆหายแบบนี้เลยฮะโอ้โหแหว่งครับผมเอาล่ะก็คือแบบทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำนั่นเองฮะไหนดูอย่างต่อไปดิ loot pickaxe นะครับผมเป็นเหมือนไม้คทามากกว่าเนี่ยลองขุดดูนะครับเอ้ยเดี๋ยวคลิกซ้ายไปปุ๊บแบบขนาดตรงนี้มีแค่หินเนี่ยเรายังได้แร่เลยเหรอ มีแร่เพชรด้วยนะครับ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ก็คือแบบคลิกซ้ายปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะขุดอะไรนะครับ มันก็จะมีแร่ออกมาด้วยครับผม เฮ้ย โคตรแจ่มครับผมนี่ขุดไปเลย จากหินธรรมดาเนี่ย มีพวกแร่โผล่มาเต็มเลยนะฮะ แล้วถ้าขุดอากาศอ่ะ เฮ้ย ขุดอากาศก็ได้เหมือนกันเหรอคุณผู้ชมดูดิ แค่คลิกซ้ายเนี่ย มันก็จะมีของมาแบบนี้แล้วนะฮะ เฮ้ย ปั๊มได้เลยนะ โคตรโกงฮะคุณผู้ชม อ่ะ อย่างต่อไปเนี่ย ตอนแรกก็ลองแล้วใช่ไหม ก็จะเป็นเลเซอร์นั่นเองครับผม คลิกซ้ายไปปุ๊บเนี่ย มันก็ยิงทะลุไปแบบนี้เลยฮะ ไหนดูระยะไกลดิ ถ้าเป็นตรงนี้ล่ะ ก็ขุดได้เหมือนกันนะครับ เอ้ย ขุดระยะไกลได้ด้วยว่ะ จัดว่าโกงเหมือนกันครับผม อย่างต่อไป buddy pickaxe นะครับ มันก็จะเหมือนแบบมีลุงมาก่ออยู่เหรอ ไหนลองดูดิ เออคุณผู้ชม มันก็จะเป็นการเสกลุงขุดเหมืองออกมานะครับนี่ ก็คือใช้แรงงานลุงนั่นเองนะครับ โคตรแจ่มครับผม ลุงก็จะช่วยกันขุดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยฮะ สมมติเราขี้เกียจขุดเองนะนี่ก็เสกขึ้นมาครับผม ช่วยขุดหน่อยเพื่อน ขุดไปขุดไป มันก็จะเหมือนขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวมันจะไปลึกแค่ไหนวะเนี่ย เหมือนมันจะไม่หยุดเลยอะดูดิตัวนั้นลงไปลึกมากเลยนะ อ๋อนี่ไงหยุดแล้วนะครับ ก็ความลึกนี่คือแบบโอ้โหกี่บล็อกไม่รู้อะคุณผู้ชมอ่ะลองลงไปดูนะ คือเยอะจริงอะโอ้ยเกือบตายเกือบตาย ลงมาถึงตรงนี้เลยฮะ แล้วก็อย่างต่อไปครับผม super pickaxe เหรอ โอ้โห อันนี้คือแบบขอดูสูตรครับหน่อยแล้วกันฮะ มันเป็นยังไงอ่ะ อ๋อนี่ครับผู้ชมอันนี้เนี่ยจะใช้เป็นบล็อกเพชรเลยนะครับ เวลาถือก็โอ้โหได้ option มาเพียบเลยคุณผู้ชมดูดิ ทั้ง speed นะครับ ทั้ง strength อะไรเงี้ย ได้มาครบเลยครับผม มันก็ต้องลองใช้แล้วไหมล่ะ ได้เลือดมาเพิ่มด้วยนะครับ อะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ ขุดไป โอ้โห หายเลยครับผมขุดปุ๊บแบบหายไปนึงเลยอ่ะแล้วยังไม่พอฮะไอเทมมันเข้าตัวเราด้วยเนี่ยมันจะไม่มีบล็อก drop เลยครับผมไหลเข้าตัวหมดเลยจัดว่าแจ่มดีครับแบบนี้อยากลองขุดบ้านดูอ่ะขุดได้หรือเปล่านะครับขุดบ้านไหมผมคลิกซ้ายไปนี่ไงโอ้โหบ้านหายเลยนะครับซึ่งบล็อกพวกนี้เนี่ยมันก็จะเข้าตัวเราหมดเลยครับผมอย่างนี้เป็นหมู่บ้านใช่ไหมก็ขุดไปดิครับฟึบหมู่บ้านหายครับผมขุดไปเลยเกลี้ยงเลยนะครับไอเทมก็ไม่กระจายด้วยนะเข้าตัวเราหมดเลยครับผมนี่ก็จะเป็น TNT Pickaxe เหรอ XP เนี่ยครับผมไหนดูดิทำอะไรได้ฮะ TNT ก็คลิกซ้ายไปดิครับเอ้ยมันก็จะเสก TNT มาแบบนี้เลยฮะแล้วก็ระเบิดนะครับผมอันนี้คือเสกระยะไกลได้เลยใช่ปะอ๋อนี่ไงมันก็จะเสกแบบนี้เลยนะครับซึ่งพลังของ TNT เนี่ยมันก็จะเป็นTNT ปกติเลยนะครับผมไม่ได้พิเศษอะไรฮะแล้วถ้าเป็น XP เลยครับคลิกซ้ายไปเฮ้ยเดี๋ยวนะก็คือเวลาคลิกซ้ายเนี่ยมันก็จะมี XP drop แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เวลาขุดเนี่ยเหมือนมันจะเร็วด้วยนะครับผมเฮ้ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเนี่ยขุดไปได้พีเท่าไหร่แล้ว8แล้วนะครับขุดไปก็คือแค่คลิกซ้ายเนี่ยเราก็จะได้เวลแบบเยอะแล้วครับผมเอาล่ะทีนี้เนี่ยขอลอง pickaxe ที่มันโหดที่สุดหน่อยแล้วกันนั่นก็คือ chunk นั่นเองนะครับนี่ผมเห็นว่าไอ้ตรงสูตร craft เนี่ยมันง่ายมากเลยนะเอ้ยไม่ใช่ดีกว่าดูผิดครับผมอันนี้คือใช้Nether Star เลยนะครับก็ว่าแล้วพลังมันโหดขนาดนี้เนี่ยคลิกซ้ายไปทีเดียวนะครับ chunk หายเลยครับผมดูดิลงมาถึงนี่เลยแล้วถ้าเราคลิกรัวๆเลยครับจากวันนี้เหมือนแบบโลกหายอ่ะหายไปทีละ chunk เลยแหว่งครับผมแหว่งไปดิมันก็จะลงลึกมาแบบนี้เลยนะฮะ pickaxe ทำลายล้างโลกครับผมก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นเนี่ยก็สามารถซื้อตามได้เลยนะครับในMarketplace นะครับผมก็คือถ้าเป็นอันนี้เนี่ยผมซื้อมาไงแต่ว่าถ้าเป็นตอนต้นคลิปเนี่ยอันนั้นก็จะเป็น Data Pack ฟรีนะครับผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ